ธุรกิจ Network Marketing คือการทำให้ partner ของเราสำเร็จ เราถึงจะสำเร็จด้วย เหมือนคนจะไม่รู้ข้อนี้กันค่ะ การ support ที่แท้จริงนั้นสุดท้ายมันคือการทำเพื่อตัวเราเองค่ะ ยินดีที่ได้เจอนะคะ สาวเซ็กซี่อมตะแห่งอะโทมี่ Imperial Master คิมยอนซุกค่ะ ธุรกิจ Network Marketing นั้นคือธุรกิจสร้างองค์กรค่ะ แนะนำ connection ให้กัน ส่งต่อสินค้าให้กัน ทำงานร่วมกัน แล้วเมื่อ partner ประสบความสำเร็จ สุดท้ายแล้วเราเองก็จะประสบความสำเร็จค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่า นี่ฉันลงทุนเวลาให้เธอไปแล้วนะ ลงทุนทางทรัพย์สินไปด้วย แต่เธอทำได้แค่นี้เหรอ เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง คนที่คิดแบบนี้มีเยอะมากเลยค่ะ เพราะการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านั้น มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำให้ partner ประสบความสำเร็จหรือเปล่า ให้คิดว่าการ support partner สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับการ support ตัวเองค่ะ ถ้าเราคิดว่านี่คือการทำเพื่อตัวเราเองแล้ว เราก็จะไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะมาเศร้าเสียใจกับสิ่งที่ partner นั้นทำกับเรา แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไม่พอใจว่าทำไม partner คนนี้ถึงไม่สำเร็จกันนะ ถ้าเราคิดว่านี่คือการทำเพื่อตัวเราเอง แม้จะเกิดปัญหาใดก็ตาม เราก็จะไม่โยนปัญหานี้ไปให้กับ partner โชคหรือสิ่งที่ไม่ดีที่เจอคือความผิดของเราเสมอ ถ้าเราเริ่มจากการคิดว่ามันเกิดจากเรา และองค์กรของคุณจะไม่มีปัญหากันในทีม จะเป็นทีมที่เท่สุดๆ ต่างคนต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ มีอยู่คนหนึ่งที่อยู่ในสายงานของฉัน เขา support สายงานรัสเซียค่ะ ตั้งแต่ที่ฉันทำธุรกิจมา ฉันเพิ่งเคยเห็นคนที่มีความคิดและจิตใจสุดยอดแบบนี้ค่ะ เป็นคนเทหมดหน้าตักให้เต็มที่ ฉันเห็นภาพที่เขาไปรัสเซียเพื่อ support partner ของเขาแล้ว ฉันต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะจากเขามากกว่าค่ะ คนที่ตั้งใจ support ขนาดนี้จะกลายเป็นยังไงคะ เพราะเขาเป็นคนที่มีความคิดแบบนั้น ฉันเจอเขาได้ไม่นานเขาก็กลายเป็น Royal Master ค่ะ ผ่านไป1 ปีจะเป็นยังไงคะ เขาเข้า Crown Leader Club เลยล่ะค่ะ พอฉันเห็นฉันก็คิดว่า ใช่ ไม่แปลกใจเลยที่คนแบบนี้สมควรที่จะได้เข้าแล้วจริงๆ สุดท้ายแล้ว งานของเราก็คือการ support partner อย่างเต็มที่อย่างไม่เสียดาย เวลาเรามีใจที่รัก partner แล้ว partner ก็จะเติบโต แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนคะ ก็จะขึ้นไปอยู่บนตำแหน่งแห่งความสำเร็จค่ะ ธุรกิจ Network Marketing นะคะ 99% ไม่สิ ฉันมองว่า 100% เลยค่ะ เป็นธุรกิจการ support ช่วยเหลือ แต่ถ้าไม่เกิดการดูแลสมาชิกแล้วนั้น การสื่อสารระหว่างสปอนเซอร์กับ partner ก็ไม่เกิดขึ้น แล้วสุดท้าย องค์กรนั้นก็จะไม่สามารถเติบโตได้ กลายเป็นว่า downline ของทั้งสองคนนี้ก็ต้องได้รับผลกระทบไป แล้วเมื่อ downline ไม่เกิดรายได้เขาก็จากไปค่ะ ฉันเห็นอะไรแบบนี้มาบ่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันมองว่าความสัมพันธ์ระหว่าง partner กับสปอนเซอร์ข้างบนควรจะดีต่อกัน อย่างน้อยก็เพื่อ downline ของเราค่ะ ฉันจะเล่าประสบการณ์ของฉันให้ฟังไหมคะ ตอนนั้นองค์กรที่ partner กับสปอนเซอร์ไม่สื่อสารกัน เข้ามาขอคำปรึกษาค่ะ คนที่เป็นสปอนเซอร์ก็บอกว่าเสียใจเพราะ partner แน่นอนว่า partner เองก็มีจุดที่เสียใจและน้อยใจสปอนเซอร์เหมือนกันค่ะ เวลาที่เป็นแบบนี้ ฉันคิดว่าเราควรจะโอบกอดสปอนเซอร์ค่ะ สปอนเซอร์มีสิ่งที่แบกรับมากกว่า partner ค่ะ สปอนเซอร์จะต้องเอาคนจำนวนมากมาใส่ในหัวใจของตัวเอง ต้องคอยเข้าใจ partner ต้องยอมแพ้ partner เสมอ และจะต้องเอามาใส่ในห้องหัวใจของเราค่ะ ฉันคิดแบบนี้ ธุรกิจ Network Marketing จริง ๆ แล้วไม่มีคนที่เหมือนเราสักคนค่ะ ทุกคนต่างกันหมด หากรวมคนจำนวนมากที่มีสีสันต่างๆ มารวมกันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ก็จะเกิดสีรุ้ง สีรุ้งอันงดงามค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนำทีมกันยังไง อาจจะทำให้เกิดสีรุ้งสวยงาม หรืออาจจะทำให้องค์กรพังลงได้เหมือนกันค่ะ ธุรกิจ Network Marketing ที่รวมคนจำนวนมากไว้ด้วยกัน ทั้งเหนื่อย ทั้งยาก และบ่อยครั้งที่คนไม่ยอมเชื่อฟังเรา แต่ทุกคนจะต้องมองภาพที่ใหญ่กว่าค่ะ มีสำนวนเกาหลีอยู่ใช่ไหมคะ น้ำมาให้ล่องเรือ ลมมาให้ปล่อยว่าว ถ้าสปอนเซอร์มา support เราทุกเดือนตลอด 6 เดือน ส่วนใหญ่ partner ก็จะตั้งใจทำงานเต็มที่ตลอด 6 เดือนนั้นเลยค่ะ ฉันเห็นมาแล้วค่ะ เขาทำแบบนั้นแล้วจดจ่อกันจริง ๆ ค่ะ ทำงานไปด้วยกันสร้างสมาชิกของตัวเองค่ะ การ support เอง ถ้าหากคุณกำหนดเวลาในการ support นั้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่เข้าใจว่าการ support ให้เขาฟรีๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะคนเรามักจะหวังเท่าที่เราให้ไปค่ะ มีคำพูดที่ว่าสนใจสิ่งเล็กน้อยจนปล่อยสิ่งที่ใหญ่ให้หลุดมือ ทุกอย่างคือกระบวนการเพื่อให้ได้สิ่งที่ใหญ่นั้นมาค่ะ ลองจินตนาการภาพของเราในอนาคตข้างหน้าดูสิคะ ภายใน 10 ปี ชีวิตของฉันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะค่ะ ฉันเองก็เหนื่อย ก็ลำบาก และก็เจออะไรมามากมายเลย สุดท้ายแล้ว ฉันก็ได้พบกับชีวิตในตอนนี้ค่ะ แน่นอนว่า หากคุณทำธุรกิจก็คงจะเจอกับเรื่องที่มันเหนื่อยยากและลำบาก แต่ถ้าคุณเอาชนะมันไปได้ คุณก็จะเป็นผู้สำเร็จอย่างฉันที่มีความสุขกับอิสระทางด้านการเงินและเวลาได้ค่ะ ความฝันของฉันในอนาคตก็คือถ้าสุขภาพของฉันยังไหวอยู่ฉันจะตั้งใจทำงานมากกว่าเดิมเพื่อครอบครัวอะโทมี่ของเรา แม้จะไม่ใช่สายงานของฉันก็ตามค่ะ แล้วก็จะสื่อสารให้มากขึ้นและจะพยายามจนกว่า partner ของฉันจะได้ขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดฉันจะรอทุกคนมาเจอกันที่จุดสูงสุดและพร้อมร่วมเดินทางไปกับทุกคนค่ะแล้ววันหนึ่งทุกคนก็จะกลายเป็น Imperial Master กันใช่ไหมล่ะคะแล้วเจอกันตอนนั้นนะคะ